สวัสดีครับ สวัสดีตอน เย็นๆของวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนาะครับเนาะ มาทำคลิปเกี่ยวกับนาหยอดแปลงทรงไรเนาะครับเนาะ หลังจากตัดไปแล้วแล้วก็กัน แมลงไว้นำนะครับนะก็เลยสิมาเล่าให้เพื่อนๆฟังลูกหลานนะครับ ว่ามันกันได้จริงบ่นะครับเนาะอันกันคือหยัง นะครับเพียนะครับปีนี้เพีย น้ำดีกับเพียผุนเพิ่นอูดอยู่คนเพิ่นใส่ดังไฟควนเต็มทุกหน้านะครับโบราณเนาะ คนโบราณเขายังเห็ดอยู่นะครับควนเอาควนไล่แมลงนะครับ แต่ผมนี่ ที่ได้แมลงหลายนะครับนี่นะครับนี่ผมมาเบิ่งนะครับนี่คือลูกเหม็นนะครับ ลูกเหม็นนะครับว่าอยู่ครับผมก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับเพื่อไล่แมลงนะครับผมทดลองใส่ไล่กันกับควนใหม่นะครับตั้งแต่ปีหาสามสู่ลูกเหม็นบ่ได้นะครับแต่ก็อาจจะขัดแข่งขัดขากับนักวิชาการนะครับเพราะว่า อาจใส่ใส่หน้าเขาได้ก็บ่ฮู้นะครับหรือว่าได้บ่ได้ก็บ่ฮู้แต่ว่าผมเฮ็ด มาแต่ปีหาสามนะครับว่ามันกันอยู่อยู่ครับพอได้นะครับ นี่คือ ไล่แมลงให้หนีจากหน้าเฮานะครับนะ สมมติว่าเฮาตัดแล้วเขาเขียวนี่ขนาดในโฮมของผมยังหลอดนะครับนี่ หลายคนอาจสิบ่รู้นะครับอยู่ในถ้าบ่ทีนี้ก็ผมจริงๆบ่ฮู้หรอกครับนี่ ผมก็ทำคลิปผมก็เลยอยากเล่าให้ ทุกคนฟัง ว่าการทำเกษตรนะครับมันมีโรคหยังแน่มันก็บ่ได้ยากหรอกครับแต่ว่าเราก็ต้องพลิกแพลงใส่นะครับผมมาย่างนำหาเบิ่งลูกเหม็นนะครับว่ามัน สองไร่นี่ผมใส่อยู่สองห่อนะครับห่อละสิบห้าบาทนะครับนะ ก็สิในโฮมก็เลยสิเว้าโดนเนี่ยแล้วถอดออกมาเบิ่งนะครับในโฮมนะครับมันร้อนนะครับ ใส่แบบใดก็บ่ดีทำไมปิ้งจังซี่เนาะครับไม่หีบ เท่ากับฟุตหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าลูกเขาหน่อยลงไปเขาก็สิบีบลงไปเรื่อยๆนะครับผมเคยเอาใส่ถุงยางเจาะบ่ได้นะครับ การระเหยบ่ดี เอาลงต่ำเกินก็บ่ดีอยู่ติดดินเลยก็บ่ดี อยู่ส่ำนี้พอดีครับ ระยะฟุตหนึ่งส่ำเหนือน้ำหน่อยหนึ่งนะครับ มันสิถ่ายเทไปนะครับรัศมีของเขานะครับกินของเขาสิไปถ่ายเทกันได้อยู่ครับกันได้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแล้วก็เล่าให้ฟังเป็นข่าวๆนะครับหน้าแปลงสองไร่นะครับนี่ ก็เลยได้โอกาสมากก็เลยสิเล่าให้ฟังไว้นำนะครับนี่โฮมนะครับผมเดินมาเมื่อกี้นี่แหละก็นำหานะครับหาว่ามันอยู่หม่องใดแน่นะครับนะบางทีมันก็ลืมเนาะครับเนาะ นี่โฮมนี่ตัดดอกมันก็รอดแล้วครับนี่รอดอยู่ครับ ก็บ่เป็นของหมู่เพิ่นมันเป็นแล้วครับนู่นปันโฮมผ้าเหลืองไว้นะครับ นี่ติดกับของผมนี่ญาติเดียวกันนะครับเนี่ย ตัดสองข้างแหละครับบัดถ้าเป็นเขาสิบหามาตัดอีกรอบสองนี่มันมันผลผลิตมันบ่ได้นะครับ เพราะว่า ลำต้นเขามันมันสิงหากันยานี่เขา สิบห้านี่มันต้องการ สร้างแล้วนะครับสร้างต้นแล้วนะครับ นี่ครับนี่อีกลูกหนึ่งของผมนะครับ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับนี่ เดินอยู่ไสก็ถือกินหรอกครับเป็นผมเป็นภูมิแพ้ผมหูนะครับมันอยู่ไหน ใส่อยู่เหนือเหนือร่มนะครับนี่ร่มไปทางใดกะ มาใส่อีกร่องนี้อันนึงนะครับนี่ของเพิ่นนะครับตัดรอบสองเลยครับแต่เป็นเขาสิบห้านี่แก้บ่ได้แล้วได้ครับนี่ แก้บ่ได้แล้วผลผลิตมันบ่มีหรอกครับบัดนี้เขาตัดสองข้างมันก็ เป็นลำน้อยต้นน้อยนี่ครับนี่เพียไฟนะครับ เพียไฟระบาดนะครับบางคนก็ว่าเชื้อราแต่ว่าบ่แม่นเชื้อรานะครับ แห่งหัน ผมก็จะมาใส่ซื่อนี่อีกนะครับเนี่ย ไปอีกแถวหนึ่งนะครับนี่ของผมนะครับนี่ของเพิ่นนี่ตัดรอบสองเลยครับนั่น นะเหนือไปนั่นน่ะเหลืองเป็นผ้าห่มแล้วครับนะเออเป็นนี่เจ้าหนึ่งที่ติดของผมนะครับนี่ ก็เป็นที่กันครับ นี่ของผมนะครับ ผมก็สิเฮ็ดไว้กันไว้จังซี่แหละครับ มันเป็นแนวทางนะครับนี่มันลงมานี่ก็ยังถือกินอยู่ได้นะครับนี่ลูกเมนเนี่ยฮะผมไม่พุ่งแพ้ผมหูหรอกครับมันอยู่ นี่ก็ใส่ซื่อนี่ไปอีกอันนึงนะครับนี่ เฮ็ดสองแถวนะครับเพื่อให้ควันเขากระจายได้นำนะครับเนาะ นี่ครับนี่ลูกหนึ่งของผมนะครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับนี่ เอายางมาใส่กับบ่ดีครับผมเคยเฮ็ดแล้วยางขาดก่อนนะครับเพราะว่าเขาอยู่ได้พุ่นนะครับนี่หอดเกี้ยวเข่าพุ่นนะครับเนี่ยหอดเกี้ยวเข่าเลยนะครับคุ้มนะครับถ้ามันอยู่นี่เนี่ยครับ ขนาดนี้โฮมนี่มันนำก็ลงเลยครับเนี่ยนี่ กินเหม็นกุ้มแต่ว่าพืชเขาก็อาจสิสะสมหรือแบบใดผมก็บ่เข้าใจแต่ผมเฮ็ดมาได้ปีห้าสามกันนะก็เลยเล่าให้ฟังมันเจอเพียนะปีนี้ผมก็เลยว่าหน้าผมหลอดนะครับเนี่ย ทุกแปลงเลยสิบเจ็ดไร่ผมมาเบิ่งหมดแล้วหลอดหมดนะครับผมกันของผมจังซี่นะครับ ถ้ามันลงเกินไปเฮาจึงค่อยฉีดยานะครับอืมจึงค่อยพ่นนะครับ ยาก็พอมีอยู่ได้แหละครับนี่แต่ว่ารับได้ก็ผมบ่พ่นแล้วล่ะครับนี่นี่ นี่สิเล่าให้ฟังนะครับนี่ของเพิ่นนะครับของยานะครับนี่นี่เพียไฟนะครับลงนี่ นี่เนี่ยแค่เขาเขาเหม็นเขาบ่ลงเลยครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเพียไฟมันมันแห้งจังซี่เลยครับมันกินใบจังซี่เลยครับ คล้ายๆกับบัดยาได้ครับ ใบมันสิแห้งหันเลยได้ครับเนี่ยเนี่ย บางคนว่าแต่มันบัดยาแล้วบ่ทันได้ขายยาขายหยังเนาะครับเนาะเนี่ย คือไฟแทรกล้นแล้วครับเนี่ยเนี่ย แห้งจากปลายมานั่น เพียไฟนะครับ นี่ห่างกันหน่อยเดียวของผมสองไหลมันบ่เป็นได้ครับนี่มันอยู่ในโฮมกันเล่าให้ฟังนะครับว่า เฮาหาวิธีป้องกันเฮาให้ดีที่สุดนะครับ ก็บางคนก็ได้ติดตามไว้ก็ได้โอกาสได้เล่าให้ฟังว่ากับทัดก็มีโอกาสได้ได้ความรู้ไปนำนะครับเนาะมันบ่มีหยัง น้อยคนแหละเขาสิเล่าให้ฟังเนาะครับมาหน้าก็บ่ได้ถามกันนะครับนี่เฮ็ดไผเฮ็ดมันไว้จังซี่แหละมันบ่ได้พ้อกันได้กับ การทำเกษตรนะ เลยเล่าให้ฟังนะครับเนาะ เพื่อได้เป็นแนวทางกันไว้นะครับ ถ้าเฮากันไว้ได้มันเงินสามสิบสี่สิบบาทต่อสองไร่มันก็ก็โอเคเนาะครับเนาะให้มันผ่านไปแต่ละปีละปีนะ พืชมันบ่ตัวคนหรอกครับนี่เปียงขางเคียงเพิ่นนะครับนะกระทายให้เบิ่งนะครับ ใส่ไปสองซองครับนี่ ซองละสิบห้าบาทครับมันบ่ได้ซื้อเป็นกิโลนะครับทุกปีนี่ผมสิซื้อเป็นโลนะครับปีนี้ยังบ่ทันได้ซื้อพอโลดอกครับ เพราะว่าหน้าหน้าแปลงใดไกลไกลจากการดูแลก็มาปักไว้จังซี่นะครับนี่มันไกลนะครับสามไร่กับสองไร่นี่มันไกล ไอ้หกไร่กับห้าไร่ตัวนั้นมันผมอยู่ทุกมื้อผมหูนะครับตัวนั้นบ่มีปัญหานะครับ ผมดูแลทุกมื้อนะตรวจแปลงทุกมื้อ นี่ของหมู่เพิ่นนะครับของพ่อใหญ่เพิ่นหนักนี่ แบ่งหัวเดียวกันกับไทยเบิ่งนะครับเพียไฟครับ รุนแรงทั้งจังหวัดแหละครับนี่ปีนี้ เพราะว่าถ้าฝนดีเพียไฟเขาระบาดไว้นะครับบ่มีน้ำเลยครับนี่ มันมีน้ำถือกินอยู่นี่ <laughs> ลงมานี่ก็ถือกินเหม็นๆอยู่เลยลูกเหม็นครับ <laughs> ลูกเหม็นนะครับ กระทายเบิ้งนะครับ นี่แหละของผมสองไรนะครับหน้าสามงาน บ่เป็นของเพิ่นนี่คือมันลงมันโตบ่อยู่แล้ว โตบ่อยู่เลยล่ะครับ กันไว้เลยนะครับถ้าใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วกันไว้เลยนี่แหละครับ โรคพืชมันก็มีอย่างสี่มันบ่ยากเลยครับ เพี้ยไฟนี่ถ้าเราตัดปึ๊บมันก็มีโอกาสเกิดนะครับ สามวันสามสิบวันแรกแล้วเรามาตัดอีกวงจรของเขามันก็เกิดอีก เราก็ค่อยดูแลนะครับ เขาสูงเลยได้ครับนี่ ก็จะทำคลิปบดนนะครับเนาะหน้า สองไลเนาะครับนอกจากขอหยุดวิดีโอได้เพียงสำนีนะครับสำหรับคลิปกำจัดอ่า ไล่เพียนะครับไล่เพียแน่น่ะเขาเอิ่นวิธีป้องกันนะครับเนาะ โดยลูกเม้นนะครับเนาะครับสวัสดีครับผม